สวัสดีครับ ผมอาจารย์พิพัฒน์ไพศาลภานุมาศนะครับ จากภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ มานำเสนอผลงานที่เกิดจากทุนต่อยอดปริญญานิพนธ์ความคิด สิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมประจำปี 2563 นะครับ เริ่มต้นเนี่ยโครงการนี้เกิดมาจากการที่นักศึกษาจากภาควิชานะครับ ก็คือได้ทำเครื่องคั่วกาแฟหม้อดินโดยใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าในการให้ความร้อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงการของ ปริญญานิพนธ์นะครับของนักศึกษาจากภาควิชานะครับ ซึ่งแนวคิดตอนโดยเริ่มต้นนะครับ ก็คือว่าเราอยากที่จะทำการ ทำเครื่องคั่วกาแฟที่ใช้ในครัวเรือนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะมี เรามีการพัฒนานะครับในเรื่องเครื่องคั่วกาแฟเนี่ยหลายรุ่นมาแล้วนะครับ และอันนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่เราอยากแนะนำนะครับ ก็คือเป็นเครื่องคั่วกาแฟแบบหม้อดินโดยใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าในการให้ความร้อนทำไมเราเลือกเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เนื่องจากว่าปกติในท้องตลาดเนี่ยเราจะมีเครื่องคั่วกาแฟหลายชนิด ไม่ว่าจะใช้แก๊สใช้ฮีตเตอร์ ใช้อะไรต่างๆ มากมายนะครับ คราวนี้เราก็มองจุดหนึ่งนะครับ คือเราหาพลังงานที่จะมาใช้เนี่ยเราเลือกเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ แล้วก็ภาชนะที่ใช้ในการคั่วเราเลือกหม้อดิน เพราะหม้อดินเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับของชาวไทยมาตั้งแต่นมนานนะครับ คราวนี้โดยเริ่มต้นนะครับ เราก็ทำการ ออกแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่เราออกแบบแล้วเราก็มีในเรื่องของเมล็ดกาแฟที่เราเลือกใช้ก็จะมีอาราบิก้าแล้วก็โรบัสต้านะครับ อันนี้พอมาถึงตรงนี้หลักการทำงานนะครับ เราก็คือเราใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าในการให้ความร้อนนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องเตรียมเมล็ดกาแฟนะครับ อันนี้ผมก็เลยทำเตรียมให้ดูว่าเมล็ดกาแฟดิบอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็มีตาชั่งนะครับยี่ห้อตานิต้านะครับ เราจะชั่งที นะครับ เครื่องคั่วกาแฟชนิดนี้ที่เรา ทำการทดลองนะครับ สามารถคั่วได้มากที่สุดอยู่ที่ 200 กรัมนะครับ ที่ ให้ ผลการคั่วที่คงที่นะครับ ต่อมาเราก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ โดยที่ ในเครื่องของเรานี่นะครับ เราใช้ที่ 800 วัตต์นะครับ โดยเริ่มต้นเราจะต้องทำการวอร์มเครื่องประมาณ 5 นาทีนะครับ เพื่อให้ได้ความร้อนอยู่ที่ประมาณความร้อนภายในหม้อนะครับ อยู่ที่ประมาณ 300 องศานะครับ หลังจากนั้นพอ 5 นาทีเสร็จเราจะได้ความร้อนภายในหม้อประมาณ 300 องศา แล้วเราก็จะเอาเมล็ดกาแฟนะครับ ใส่เข้าไป เราก็ทำการคั่วนะครับ อันนี้ เราก็สามารถคั่วแล้วเราจะใช้เวลาประมาณ 10 นาทีถึง 20 นาทีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้องการคั่วเมล็ดกาแฟเราอยู่ที่ความเข้มระดับไหนระดับใดนะครับ อันนี้เป็นเมล็ดกาแฟดิบ หลังจากนั้นเราสามารถคั่วนะครับ ที่ความเข้มระดับใดก็ได้ แล้วแต่ที่เราต้องการจะดื่มมาชงดื่มทานนะครับ ซึ่งเราสามารถคั่วเข้มได้มากขึ้นเรื่อยๆ ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็จะมีจริงๆ แล้วหลังจากที่เราทำการทดลอง เราสามารถควบคุมการคั่ว แล้วเราต้องการความเข้มระดับใด นะครับเราก็สามารถคั่วได้เลยซึ่ง เราจะทำการคั่วโดยควบคุมจนกระทั่งได้สีตามที่ต้องการกับสิ่งที่เราวัดอีกหนึ่งก็คือเปอร์เซ็นต์ Brix และก็เปอร์เซ็นต์ค่า TDS ของกาแฟเพื่อให้ทุกครั้งของการคั่วคือเรามีกรรมวิธีการคั่วที่คงที่แล้วหลังจากนั้นเราต้องการทำการทดสอบเรื่องรสชาติด้วยนะครับซึ่ง ทางห้องปฏิบัติการก็ได้มีการทำในจุดนี้แล้วนะครับแล้วปรากฏว่าผลที่ได้ออกมาก็สามารถคั่วได้คงที่แล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์ค่า TDS ในระดับที่คนส่วนใหญ่ ต้องการทานนะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่าคั่วได้จนถึงความเข้มระดับสูงสุดนะครับและนี้ก็เป็นตัวอย่างของกาแฟที่เราบดมานะครับ หลังจากนั้นพอเราคั่วเสร็จเราก็ทำการ เทออกนะครับก็โดยการยกหม้อแล้วก็เทออกได้โดยง่ายนะครับเกือบลืมไปนะครับจริงๆต้องบอกอีกอันนึงนะครับการคั่วชนิดนี้นะครับแตกต่างจากเครื่องคั่วทั่วไปนะครับ ในลักษณะที่ว่าปกติแล้วถ้าเกิดเราใช้เครื่องคั่วอาจจะเป็นหม้อสเตนเลสหรือเป็นตะแกรงสเตนเลสนะครับอันนั้นก็จะมีในเรื่องของการคั่วที่เกิดความร้อนแล้วมันความชื้นมันจะหายไปอย่างรวดเร็วแต่ถ้าเป็นหม้อดินนะครับ เวลาเราคั่วกาแฟไปแล้วเนี่ยความชื้นที่อยู่ในเมล็ดกาแฟก่อนคั่ว เมื่อเราคั่วความชื้นก็จะอยู่ในนี้ไม่ระเหยไปทันทีทำให้ผลของการคั่วเนี่ย แล้วก็กลิ่นรสชาติของเมล็ดกาแฟที่คั่วจากหม้อดินเนี่ยครับมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งหอมแล้วก็รสชาติดีนะครับอันนี้ก็ได้ถูกนำไปให้ทำการทดสอบโดยผู้ชิมหลายๆที่นะครับก็ให้การตอบรับที่ดีแล้วก็บอกว่า น่าที่จะไปนำไปพัฒนาต่ออีกนิดนึงนะครับเพื่อให้เกิดการ ให้เกิดการใช้งานแพร่หลายต่อไปนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ